ชื่อวุฒิมาจาก สปป.ลาว แขวงสาละวัน ลาวใต้
ครับผม
อ่า
โอ้ ได้หยังกลับไปแน่ครับผม ก็คือคือจังเบิ่ง YouTube บ่หรือว่าเบิ่งก็ได้ความรู้เพิ่มเติมอีหยังแน่ครับ จาก YouTube ที่ที่ได้เบิ่งไป
มาเบิ่งตัวจริงอะ ซึ่งมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง อ่า ความรู้ด้าน
โอเคมีหยังสิฝากถึงคนลาวนำกันบ่จริงๆ
มาบัดนี้
คนลาวก็มาสั่งหนูอยู่นี่หลาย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 เติบอยู่ครับ แล้วก็
คืออันดับแรกก็คือ ต้องฉีด
เยี่ยมก่อน
ฉีด อี เอ็ม ไม่ให้หนูนะครับได้รับบาดเจ็บนะครับ มีสองที่ด้วยกันนะครับ ซึ่ง
ก่อนดูคลิปอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับ
ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นสวัสดีครับ วันนี้เราก็มากันดึกหน่อยนะครับ จริง ๆ ก็คือเราจะสัมภาษณ์กันแต่กลางวันเลยครับ แต่ว่าติดภารกิจหลายๆอย่างครับ ต้องสอนต้องเรียนรู้หลายๆกันหลายๆอย่างครับ วันนี้ก็เลยต้องดึกหน่อยนะ เดี๋ยวให้เจ้าของฟาร์มคุยหน่อยเอาเจ้าของฟาร์มครับว่ายังไงครับเจ้าของฟาร์ม สวัสดีครับหน่อยครับ
สวัสดีครับ
เออเจ้าของฟาร์มวันนี้จะมาแนะนำอะไรครับผม <laughs> ของฟาร์มจะมาสัมภาษณ์อะไรเจ้าของฟาร์มหน้าขาวเลยวันนี้นะครับเอาจะมาสัมภาษณ์อะไรครับลูก
มาสัมภาษณ์ พี่เขาครับ
พี่เขาครับ ถ้าสัมภาษณ์พี่เขาต้องสัมภาษณ์เป็นเป็นภาษาอีสานนะ สัมภาษณ์ได้ไหม
ได้
โอเคได้ครับ อ่า เชิญครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า
ว่าจั่งใด
<coughs> อันไอ้มาจากไหนครับ
มาจาก
จังหวัดใดครับ
มาจากลาว
ลาว
สปป.ลาว
อันคิดจังไดครับจึงอยากเลี้ยงหนูครับ
อยากมีอาชีพเสริม อยากมีแนวเฮ็ดเพิ่ม อยากมีรายได้เพิ่ม ก็เลยแนมหาแนวเฮ็ด เห็นหนูหลายก็ว่าเขาซื้อกันดี ขายกันดี ก็เลยอ้ายก็เลยเฮ็ดนำ
อ๋อ ไปแล้วไปแล้ว
เอาโอ้ตายเลยผู้สัมภาษณ์รักกู
<laughs> ใจว่าคนสัมภาษณ์มาก่อน
เออครับโอเคครับวันนี้ก็ เอาภาษาไทยก่อนวันนี้เราก็เหนื่อยทั้งวันครับ จริง ๆ เราก็จะสัมภาษณ์กันตั้งแต่เช้านะครับ แต่เช้าเราก็มีภารกิจต้องสอนนั่นโน่นนี่นะครับ แล้วก็ช่วงเย็นมากับว่าจะช่วงเย็นลมเย็นๆเด็ดอ่อนๆหน่อยครับ ตอนไปที่ทุ่งนานะครับ ไปที่ฟาร์มใหม่ที่ผมเปิดใหม่ที่โน่น แต่ก็มีปัญหาอีกเหมือนเดิมนะครับ ก็คือฝนตกมาวันนี้โอ้อีลุงตุ้งนางกันเลยเลยไม่ได้ถามเขาวันนี้ก็น้องเขาก็จะกลับบ้านแล้วครับ ก็จะกลับบ้านแล้วครับ คืนนี้เลยก็ต้องสัมภาษณ์ตอนกลางคืนนะครับ ก่อนที่น้องจะกลับบ้านนะครับ โอเคนะครับ ก็มาเริ่มต้นสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าครับ โอเค สัมภาษณ์เป็นภาษาลาวเนาะ อ่า คิดจั่งใดครับ ถึง ถึงอยากเลี้ยงหนูเริ่มต้นครับผม
ก็เบิ่งถ้าอยากหารายได้เพิ่มอะนะครับ อยากหารายได้เพิ่มก็เลยแนมหาว่าอิหยังสิเป็น อ่า ตัวได้เพิ่มที่อยู่ ถ้าเกิดเรากลับบ้านไปอยู่บ้านน่ะ อิหยังสิเฮ็ดให้เรามีเงินนะ ก็เลยหาที่ว่าชีวิต อ่า อาชีพชาวไร่ชาวนาเราเฮ็ดหยังได้เพิ่ม หาเบิ่งตาม YouTube นะเห็นหนูก็เลยสนใจอะนะ
ครับผม แนะนำตัวหน่อยครับ มาแต่ไสครับ ชื่อหยังมาแต่ไสครับผม
ชื่อ วุฒิ มาจาก สปป.ลาว แขวงสาละวัน ลาวใต้
ครับผม
อา
โอ้ คือคิดจั่งใดครับ คือถึงข้ามประเทศมาเบิ่ง มาเบิ่งหนูอยู่นี่ครับผม
ก็อยาก อยากเฮ็ด หารายได้เสริม อยากหา อยากหารายได้เพิ่มอะ
ครับ
ก็เลยหาแบบใน Facebook หาใน YouTube ว่ามีหยังที่ว่ามันสามารถแบบช่วยให้เราหาเงินได้อะ คือ อย่างเช่น อ่า การเกษตรเนี่ย เบิ่งหมดซุอย่างแม้กระทั่งเลี้ยงกบ เลี้ยงเขียด เลี้ยงไก่หยังก็เฮ็ด เบิ่งมาเบิดแล้ว แต่ อือ มันบ่แม่นว่ะ มันบ่ถูกสเปก ก็เลยเห็นหนูนี่แหละถูกสเปก ก็เลย เออ หาว่าฟาร์มใดที่แบบ แบบมีความแบบหยังเป็นกันเองหลาย ก็เลยแบบหาเบิ่งหลายหลายฟาร์มอะ
ครับ คือมั่นใจครับที่เข้ามาฟาร์มนี่คือมั่นใจมากครับที่
จน
ที่มา
โอ้ เห็นเจ้าของ YouTube เจ้าของฟาร์มเพิ่นลง YouTube แล้วเพิ่นอารมณ์ดีหลายก็เลยอยากมานะ
<laughs> ครับผม บัดนี้ บัดนี้ครับ เอ่อ โอเค ก็คือเบิ่งแล้ว เบิ่ง YouTube แล้ว แล้วก็มาเบิ่งอยู่ฟาร์มแล้ว ที่มาอยู่ฟาร์มเนี่ยครับ ได้หยังกลับไปแหน่ครับผม ได้รู้เรื่องอิหยังแหน่ครับ ก็คือ ก็คือ คือจั่งเบิ่ง YouTube บ่ หรือมาเบิ่งก็ได้ความรู้เพิ่มเติมอิหยังแหน่ครับ จาก YouTube ที่ ที่ได้เบิ่งไป
ความรู้เพิ่มเติมจาก YouTube กับมาเบิ่งตัวจริงอะ ซึ่งมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง อ่า ความรู้ด้าน อ่า ใน YouTube มันก็ถามว่าดีบ่ก็ดีเป็นพื้นฐานได้อย่างหนึ่ง แต่บ่เท่ากับเราเบิ่งอยู่ฟาร์ม เราก็ได้ลองเฮ็ดได้ลองทำอะนะ อย่างเช่น การจับหนูจับอิหยังก็ได้ ได้จับแบบมือเราเองอะ ได้รู้ว่ามาเบิ่งว่าหนูว่าตัวน้อยตัวใหญ่ส่ำใดอะนะ อย่างเช่น ระบบน้ำที่เพิ่นเห็นใน YouTube ก็เบิ่งก็คือเข้าใจ แต่สุดท้ายก็บ่เข้าใจอยู่ดี
ครับ
ต้องมาเบิ่งตัวจริงจั่งเข้าใจมื้อนี้ยังเป็น
ครับ
อ๋อ คิดว่ากลับบ้านไปก็เฮ็ดได้ อา
ครับผม โอเค ก็คือมื้อนี้ได้มาเรียนรู้ใน เรียนรู้อิหยังแหน่ครับมื้อนี้เบิดมื้อนี้ครับ มีหยังแหน่น้อ
เรียนรู้มื้อนี้มาอยู่ฟาร์มนี่ก็ อันดับแรกก็มาเบิ่งไซซ์หนู เบิ่งเพศหนู
ครับ
สองก็เบิ่งการ อ่า ระบบน้ำ สามก็การเปลี่ยนถ่าย เอ่อ ล้างบ่อนะ
ครับผม อา
เอ่อ ให้อาหาร
ครับ
ได้แทบ
ก็คือ
ครบทุกอย่างอะ
ก็คือ ก็คือมาเนี่ย คืออยากเรียนรู้พวกนี้ที่ว่าที่เราเบิ่ง YouTube แล้วก็คือติดอยู่ในหัวก็ถาม ก็คืออาจจะถามได้อยู่แต่บ่เข้าใจบ่เห็นกับตามันก็ ก็คือจั่งเว้าคนละภาษาแม่นบ่ครับ
แม่น
แต่ว่าพอเบิ่งแล้วก็ อ๋อ เฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้ จริงจริงตามที่พาเฮ็ดมานี่ยากบ่ครับ
ก็ง่ายนะ บ่มีหยังยากจักอย่างนะ
ครับผม แต่แค่เราบ่เข้าใจ
แม่น เบิ่ง YouTube บ่เข้าใจว่าคือสิยุ่งสิยาก
<laughs> เออ อา
เฮ็ดก็ง่ายง่ายอิหยังก็ง่ายง่าย
ครับผม ครับ
แต่ยาก ยากอย่างเดียวล่ะหนูกัด <laughs>
<laughs> เนาะก็ได้มาเรียนรู้ได้มาศึกษาด้วยตัวเองนะครับว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะก็คือได้ความรู้ไปแต่ตอนนี้น้องน้องที่เขามาเนี่ยครับก็คือเขาก็สั่งหนูไปแล้วเก้าสิบตัวนะครับแล้วก็ช่วงนี้ว่าสิไปส่งประมาณช่วงเดือนเมษาแต่ว่าตอนนี้อาจจะต้องเลื่อนไปเพราะว่าตอนนี้มีปัญหาเรื่องโรคโควิดเนาะก็คือก็คือต้องต้องเลื่อนไปก่อนแต่ว่าเลื่อนไปตอนไหนก็สิเข้าไปผมก็ต้องไปทำพาสปอร์ตแล้วก็ต้องเอารถข้ามไปพุ่นนะครับก็มารับกันอยู่ด่านช่องเม็กเนาะ
โดย ครับ
นะครับตอนนี้ก็สั่งกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือจริงๆแล้วครับให้มันถูกต้องก็คือถ้าคิดอยากจะเลี้ยงหนูหรืออยากเฮ็ดหนูเป็นจริงเป็นจังอยากทำสำเร็จต้องพบคนสำเร็จต้องมาเบิ่งคนสำเร็จเฮ็ดจั่งใดนะครับ
แม่น
ผมก็ถือเป็นคนหนึ่งที่ว่าสำเร็จเบื้องต้นไปแล้วนะครับในเรื่องของการเลี้ยงหนูก็คืออยากมาเบิ่งวิธีการมามาเบิ่งวิธีการการเฮ็ดหยังต่างๆก็คือมาสอนนะครับมาสอนฟรีด้วยกันนะครับมาดูด้วยกันแล้วก็เราจั่งไปลงทุนว่าลงทุนบ่แม่นเงินน้อยเนาะ
แม่น ๆ
จริงๆลงทุนเราก็ต้องศึกษาศึกษาจริงๆในระบบอ่าภาคทฤษฎีก็ยังไม่พอต้องมาดูวิธีการปฏิบัติด้วยนะครับพอเรามาเบิ่งแล้วก็ก็มีความรู้เพิ่มเติมอย่างน้อยเราก็ได้จับได้สัมผัสหนูจริงจังเนาะอย่างน้อยก็ได้ลองให้หนูกัดเบิ่งว่าเป็นจั่งใด <laughs>
<laughs> ได้แผลอยู่แผลหนึ่ง
ครับผมโอเคมีหยังสิฝากถึงคนลาวนำกันบ่จริงๆคนลาวก็มาสั่งหนูอยู่นี่หลาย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 เติบอยู่ครับแล้วก็มีให้ไปส่งคือกันแต่ตอนนี้คือติดปัญหาหลายๆอย่างแต่ตอนนี้คือเนี่ยก็คือเป็นคนแรกที่จะไปส่งจริงจังโอเคครับมีหยังสิฝากถึงคนลาวด้วยกันที่อยากเลี้ยงหนูหรืออยากเฮ็ดหยังจักอย่างนะครับบ่ครับผม
มามื้อนี้ ฝากถึงคนที่ว่าเบิ่งในการเกษตร อยากเฮ็ดการเกษตร ว่าอยากเลี้ยงหนูกับเพิ่นน่ะ แนะนำนะ ถ้าเกิดว่าเบิ่งใน YouTube แล้วยังบ่เข้าใจแนะนำมาเบิ่งอยู่ฟาร์มนะ สิ่งที่ว่าคิดว่ามันยากยากอะ สิง่ายโดยทันตาเห็นเลย ง่ายแบบมาเบิ่ง อ๋อ เบิ่ง อ๋อ บ่คือเบิ่งใน YouTube เบิ่งก็ยังยากยังข้องใจข้องตา คิดบ่ออก มาเบิ่งตัวจริงแล้วมันง่าย ง่ายอีหลีบ่ได้ยาก
อืม ครับ
ตอนแรกอะได้เบิ่ง YouTube ก็ยังบ่เข้าใจยังยุ่งยากเรื่องระบบน้ำนี่บอกเลยว่าบ่เข้าใจจักอย่าง มาเบิ่งแล้วก็
ครับ
โอ๊ย มันก็ง่ายส่ำนี้นี่หว่า มันก็บ่ได้ยากอิหยังนี่
อา
อ่า แล้วการเฮ็ดก๊อกน้ำให้หนูน่ะ หนูกินก็ยัง ตอนแรกคิดว่ามันคือสิยากแต่หนูสิกินจั่งใดวะ สิกินจั่งใด มันมาเบิ่งแท้
<chuckles>
อ๋อ ยามเช้ามาให้หนูกินคือง่ายแท้วะ
เออ
ปากกัดก็ได้กินแล้ว
อ่า อ้ายครับ คันมีคนสนใจอยากเบิ่งหนูไหมครับ ติดต่อหม้องใดครับ
ไปเบิ่งได้อยู่ อ่า เมืองเลางาม แขวงสาละวัน บ้านเตมีพ่อปูม อยู่
อั่น ขอเบอร์โทรได้บ่ครับ
แป๊บหนึ่งอ้ายจำเบอร์บ่ได้ ไปเบิ่งเบอร์ก่อน
<chuckles>
ศูนย์สามศูนย์
ศูนย์สามศูนย์
ห้าสี่แปด
ห้าสี่แปด
หกศูนย์เก้าแปด
หกศูนย์เก้าแปด
ตามนี้เลย โทรมาได้ตลอด
ยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ผมอยากไปเที่ยวประเทศลาวนำไปได้บ่ครับ
แม่น แต่ไปได้ เฮ็ดพาสปอร์ตไปเด้อ
<laughs> อั่น อ้ายครับ บ้านเจ้ามีหยังเที่ยวมีหยังเล่นบ่ครับ
มีมีมี เดี๋ยวพาไปเล่นน้ำตก พาไปโหนสลิง โหนต้นไม้สูง อ่า มีน้ำตกสองบ่อน มีช้างอีก ขี่ช้างพร้อม ม่วน ต้องไป
อยากไปบ่
อยากครับ
<laughs> เดือนหน้าเจอกันแต่แต่ตอนนี้ก็คือมีปัญหาเรื่องเรื่องโลกเนาะครับเรื่องโลกยังยังข้าม
ยังไปบ่ได้
ฟังมีการสั่งปิดลาวปิดประเทศไปแล้วก็เบิ่งว่าจั่งใดต่อเนาะครับแต่ว่าก็จักพักละครับเดี๋ยวก็ดีขึ้นทุกอย่างควบคุมได้แล้วก็สามารถไปหาสู่ในปกตินะครับเนาะนะครับวันนี้นะครับฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นกับ
แมนมินิ
ครับกับคุณวุฒินะครับ
วุฒิ สปป.ลาว
ครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
เพศเมียนี่บ่เห็นบ่ข้างล่างจะมีรูเห็นบ่
อ๋อ รูนี่บ่
แอร์เนี่ยจะมีรูแบบนี้แหละข้างล่างคันตัวผู้สิบ่มีรูเลยสิมีหำสองอันสองก้อน
คือบ่อนนี้มันเป็นทางบนต้นนั่นเนาะ
แม่นบางตัวบ่ออกหำดอกแต่ว่าก็เบิ่งแค่เบิ่งแค่รูข้างล่าง
บ่มีรู อ๋อ
นี่จับตัวนี้เอาตัวน้อยเอาตัวผู้ตัวแม่จับดูตัวผู้หรือตัวแม่หมดละสิมานั่นงูตัวแม่
ตัวแม่
ถูกต้องนี่
โอเค
แม่นเอามันจับตอนนี้บ่นี่จับตอนนี้นี่จับนี่มันสัมผัสรุ่นเราเดี๋ยวปกไว้กันผู้ตัวแม่
ตัวแม่
ถูกต้อง
โอเค
ลงมานี่มานี่คืออันดับแรกก็คือต้องฉีก
เยี่ยมก่อน
ฉีดเอ็มลงก่อนเห็นเนาะปั๊บมานี่ฉีดนี่เสร็จแล้วก็ใส่ปูนขาวเนี่ยนี่ปูนขาวนะปูนปูนเสร็จ
เป็นหยังจั่งใส่ปูนขาว
อ่าป้องกันป้องกันเชื้อราป้องกันกลิ่นป้องกันมดหลายอย่างอยู่ปูนขาวอืมมดมันขึ้นเชื้อรามันขึ้นซี้นะจากนั้นก็คือใส่
อืม แกบ
ใส่นะ
ใส่แกบนี่ใส่หลายบ่หรือว่าใส่
ใส่ประมาณนี้ใส่ให้เบิ่งสองประมาณสองนี่ใส่พอนี้ซื่อประมาณนี้จบแล้วตอนนี้ก็ใส่อันนี้ไปสองสามชั้นคันว่าคันว่าหนูพ่อแม่พันธุ์สมมุติว่ามันกัดลูกก็ให้เลี้ยงจั่งซี้เลี้ยงแบบนี้อ่าเลี้ยงจั่งซี้พ่อแม่พันธุ์เลี้ยงมาฝั่งนี้น้ามันเลี้ยงมาฝั่งนี้จั่งซี้ใส่อันเดียวพอ
อ๋อ
เลี้ยงประมาณนี้พ่อแม่พันธุ์เนาะพ่อพันธุ์เลี้ยงประมาณนี้แต่ถ้าคันว่าเริ่มต้นที่เอาไปเลี้ยงครับพ่อแม่พันธุ์อิหยังก็ตาม
อา
คันมันบ่กัดลูกให้จั่งซี้เลี้ยงจั่งซี้ใส่อาหารให้มันให้มันสูงมาส่ำนี้จักหน่อยหนึ่ง ตรงนี้ มันสิบ่เคลียร์หยังขึ้นมาจั่งซี้นะ อ่า ประมาณนั้น โอเคบัดนี้บ่อนั้นเฮ็ดเอง เฮ็ดเบิ่งบ่อนั้นแหน่บ่ ฉีดอันนี้ฉีดไอ้ข้างบนออกบ่อข้างบนเลยนั่นน่ะข้างบนข้างล่าง แต่อันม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 ันหูบ่ดีบ่แม่นหมุนเออเออนั่นน่ะฮะ ไปมันเป็นไปมันเป็นฝอยมันเป็นฟูกระจายอะ เออนั่นน่ะ อืมนั่นน่ะ ฉีดนั่นน่ะ ทำอะไรครับตอนนี้ครับ
กำลังหมุนเกลียวจุกน้ำ เห็นเกลียวจุกน้ำไหม
อืม
อุตส่าห์มาแตะลาวมาเรียนน่ะ ตั้งอกตั้งใจขนาด
อันนี้วิธีพันนะพันจุกน้ำนะ แม่นปะครับ
เห็นบ่นะ
เห็นเห็นมันละ
ร้อย
เอานี่ก่อนอันดับแรกแล้วก็ไปไล่น้ำ นั่นน่ะเปิดวาล์วฟึบ เออแล้วก็ไปไล่น้ำมองหัน ไล่น้ำมองนี่ ไล่น้ำไปแล้วคุณ คุณมาไล่มึงนี่น้ำนะ
ไหลไหลมาแล้วไหลมาแล้ว
เนี่ยเห็นปะ เนี่ยโอเคไล่ฟองอากาศมันเบิดก่อนมึงนี่ เออนั่นแหละฟองอากาศมันเบิดก่อน
คลิปจบแล้วครับ กด subscribe ให้หรือยัง
<laughs>